เอาละครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูนะครับอยู่กับผม pearo ครั้งนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dragon Ball Squadra นะเราจะเล่นเกลนะครับวันนี้นะก็เกมนี้อาจจะแถมสัก สองสาม เกมนะครับผมเป็นเพราะว่าเกมอาจจะจบไวนะผมเพราะว่าเล่นรหัสหลังนั่นเองนะครับผมก็เพื่อไม่เสียเวลาฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะครับมาลุย
かっこいいのね。一緒に遊ぼう。下に行くのね。私なんかまだまだ。
ไม่ตายเพื่อนเรามันติดไอ้นี่ติดกลัวติดกลัวทำไมอะไรวะเนี่ย เออเย้ยเย้ยอย่างนั้นแหละเพื่อนอืมอย่างนั้นแหละ
うまくやれた。倒さなきゃ。
งั้น
品性のかけらもない。
เพื่อนทำอะไรอ่ะ เออ เพื่อนทำอะไรอ่ะ เราตายแล้วเราตายแล้ว เพื่อนจ๋ามึง skill หน่อย
邪魔じゃないです。成長した。心配かけてごめんなさい。
โบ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  อืมอืม ยังไงอะเพื่อน ยังไงอะเพื่อน เย้ แปลงร่างเย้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 โมโห
戦う時は鍛えた。
อืม
下に行くのね。
เพิ่มเลือดก่อนนะ
大丈夫だろうか。どれくらい持ちますかね。よし、かかってくる。
บอกมันเพื่อน บอกมันเพื่อน
この戦いも俺たちの勝ちさ。
อืมอืม เก็บเพื่อนเออ เออสวย
手を貸そう。
สวยงามสวยงาม มาแล้ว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  นี่มาแล้วน้อง
変身するにはなんか、そうだ。
อืมตาย ปั๊บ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 อืม
やば。下に
ปั๊บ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 
まだま
อืม
かも。
อ่ะ skill ulti ไป
いけるかも。
อยู่ใกล้เพื่อนสวย
邪魔なのね。
อืมอุ้ย ทำไมมันติดสถานะมาต่ำวะเมื่อกี้งงคุณอ่ะ
心配かけちまうな。
หนีก่อนหนีก่อน
強敵が現れた。しまった、破壊神が突破された。
อ้าวมันไม่ไม่ speed ให้กูวะ อืมใครปล่อยป้อมบนแตกแล้ว
追いかける。
ไม่ถึง ผมงงอ่ะอยู่ดีปล่อยป้อมบนแตกเลย
なら少しは楽しませてくれよ。
なんとかしなきゃ。
โอ้ย
いいぞ、破壊神を突破した。
先に進めるのね。
チームメイトのマックス激震バーストだ。
เพิ่มเลือดมา มาบังกีได้ป่ะเพื่อน
下に行くのね。
บังกีเออสวย ไอ้เฮีย ช้าติดช้า อืมอืม อืม ติดช้าโดนแย่งเลย
あの人も同じサイヤ人。
อืมอืมตาย
私もちょっとはマシ。
สวย
殺せると思ったか。
เออตายหมดตายหมด โอ้โหรีบยอมเกิน ยังไม่มาเลยอ่ะ
より
ยังไม่มาเลย นานๆทีจะมาเล่นเกมเนี่ย ฆ่าไปกี่ตัวแปดตัวเองเลยดิมันกดยอมแพ้ไวมาก
姉さんと戦うのかっこいいの。
มองไม่เห็นเออสติกเกอร์บัง ไอเซนโอมั่งบังผมมองไม่เห็น บบบบบบบเออ
よくやった。
อย่าเดินไกลเพื่อน
私なんかまだまだ。
อย่าเดินไกลนะครับเพื่อนอุ้ย
私も
เกือบ
ちょっとはマシになったかも。
โอ้โหเซลอย่าอย่าเพิ่งหนี เราตีช้ามากพอยืนดูคนเดียวอ่ะเออก็เสียเลยแหละ
回復した方がいけるかも。
อืมตาย ตายซะ พออยู่เป็นกลุ่มนี่แบบว่า ยืนใกล้เพื่อนแบบตีแบบไวแรงนะอืม
私なんかまだまだ。
อืม เราใกล้เบลเจ็ดแล้ว ไวมาก
俺が戦う時が来たよ。
เฮ้ยก็ผิด
無理しちゃダメです。
情けないところを見せた。
あの人は同じサイヤ人。
อืม โอ้โหมันได้เซลล์แม่งเอ้ยกูจะเอาเซลล์กูไม่ได้จะฆ่า
私がやらなくちゃ。
แม่งเวลเจ็ดเลย มาสักหน่อยเด้มึงเปิดแมปให้กูดิอืม อืม อืมอืมเออเออเออยังไงยังไงยังไงตาย ไม่เห็นช่วยกูเลย
応援していますよ。
คือผมแทงให้สุดชีวิตอะเมื่อกี้อืม เอ้ยคูเลอร์กูล้างมึง กูล้างมึงมาก กูไม่คิดว่ามึงจะทำอย่างนี้ได้ เออ มันเชี่ยอะไรกูเนี่ย เฮ้ยมันเชี่ยอะไรกู อืมเป็นเชี่ยอะไรกูเนี่ย อืมได้อยู่ แม่งรักแต่ผมทีมันอะ การไม่ไหว มันการไม่ไหว เออ เกือบโดนสวย โอ้โอ้ตาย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 เดินมาทำไมวะเนี่ย ตายตายตายโอ้โห ผมเดินมาทำไมไม่รู้อะ โอ้มันได้เซฟไปอีกแล้ว
私
เฮ้ยทันไหมเนี่ยอื้อหือทันอยู่ อืมอืม ทันทันทัน เฮ้ยมันจะได้เซลล์โอ้มันได้ไปเลยอีกแล้วเซลล์อ่ะ มันเวลสิบเอ็ดแล้วอ่ะ อืม แตก ตอนนี้คือมันไม่เอาอะไรแล้วมันลอยมาป้อมแล้ว โอ้โหโดนอยู่นิดนึงไม่ไม่โดนเต็มๆแต่นิดนึง อืม เออ เออ
そうですね、ヘレス様。
いなくなったね。
ไปเอาเซลล์อ่ะ อืมสวย เอ้ย อ่าแล้วติดหมื่นอีกแล้วไอ้พวกแรงเอ็นเนี่ยมัน จะเออทุกคนไม่ได้นะ อืม โอ้ยโดนสะกดจิต เฮีย โดนสะกดจิตโดนสะกดจิตโดนสะกดจิตจะตายจะตาย จะตาย
もう無理だよ。
อย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะโอเค สวยคูลเลอร์ทำดีมาก
やっつけたのね。
อืมครึ่งหล่อไปดิ ครึ่งหล่อไปดิ ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ อืมสวย
加勢します。上に行くのね。
ไปข้างบนข้างบนข้างบน อืมอืม หลอกก่อนแม่ง เอากดเทนคูด้วยกันอืมกดเทนคูด้วยกัน อืมอืมอืม โดนไปดิ โดนไปดิ ถ้าเกิดแทงให้ผมตั้งแต่แรกนะไม่ไม่ไม่เดือดร้อนเลย แต่ยังไม่มันเลยอ่ะจริงนะ เหมือนตาที่แล้วบอกว่าจบไวตานี้ก็จบไวฮะ ฆ่าไป เฮ้ยฆ่าไปสิบสองตัว ก็พัฒนาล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 า ลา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  ตีช้าเดี๋ยวเพื่อน
成長した。
เพื่อนไม่มาช่วยเพื่อนไม่อยู่ใกล้ๆผมอะผมตีช้าเลยโอเค อืม ไปละ
いいかも。
ปึ๊บนี่ไงปาไปก่อนเบิบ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 ปาด้วยเพื่อน
あの人苦
ทีเดียว อดเลย
下に行くのね。
โดนสะกดจิตอดเลยถอยก่อนนะ เพื่อนฉันจะตายอ่ะเพื่อนโทษทีนะ
助言はほどほどになさるよ。
อืม เอ้ยหมดละท้าอืม
いいよ。だが油断はするな。
เย้
段違い。
อะไรเพื่อน เออ เออ ไอสัตว์แม่งหนี แม่งหนีแม่งบนโอ้ย ผมชนไม่โดนดิแม่งเลย ถ้าชนโดนแม่งตายเลย จะบอกทางกดอติไปแล้วอะโอ้ยกดอติไปแล้วเหรอ
なんとかして。
อืม
なきゃ。
ติ๊กหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ด่าหน่อย
手を貸そう。
ติ๊กทำเชี่ยอะไรบวกอยู่ บวกถ้าเป็นหน้าตามึงติ๊กทำเชี่ยอะไรเนี่ย อืม ติ๊กอยู่นั่นแหละตัวเองไม่ทำหาอะไรเลย
いなくな
อืมไม่อย่างไร พวกนี้มันน่ารัก ติ๊กอยู่นั่นแหละตัวเองไม่ทำอะไรเลย
私なんか
สวย
まだまだ。
มันตึงไงมันเจอดับท็อปเซิร์ฟแบบมันตึง
大丈夫ですか？
大丈夫。心配しないでください。
ตีเลยแว่เอ้ยสวย
加勢します。
อืม สวย
どんどん行くのね。
วันนี้ เอ บี เล่นดีไหม เล่นดีเพราะเล่นตัวเทงไง อืม วาร์ป เฮ้ย โอ้โห มันหลบ กูรู้แล้วจะเอาไอ้เหี้ยแต่กูเอาไม่ได้ดิ อืม เฮ้ยมันจะแปลงละเออสวย อืม อืม
先に行くね。
お前もサイヤ人だろ。なら少しは楽しませてくれよ。
早く倒さないと。
行け、サイバイバー。お前たちの恐ろしさを。
อืม
まさかこの俺が。
เฮ้ยเดี๋ยวมาเพื่อนเงา บวกนัว อืมนัวจัดเลย ส่วนไม่ได้เป็นรหัสหลักเรา
下に行くのね。
เอ บี เป็นสายเป็นไอ้นี้ดีกว่าสาย damage เพราะว่าอยู่มันไม่ค่อย อันนี้อะไร เดี๋ยวไป อืมไม่ทัน
私もちょっとはマシになったかも。
อดได้ของดี เจ็บ อืมยังเบาอยู่นี่ยังเบาอยู่นะโอเคแรงแล้ว skill หนึ่งขั้นสามนะ บบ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  สวยเพื่อน โอ้ยมึงจะรีบยอมไปไหนวะนี่เกมที่สามนะโอ้ย ก็จะว่ามันไม่มันเออ ไม่เป็นไรทุกคนเอาเอาแค่นี้ก็พอนะสามเกมเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวหน้าค่อยว่ากัน มันยังไม่มันอ่ะดิ ดูดิฆ่าไปกี่ตัวเองเออ ตายเลย อ่ะทุกคนจบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างสำหรับเกลนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วก็สนับสนุนต่างๆนานานะครับผมเดี๋ยวก็ ตัวนั้นจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดู See you again อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับ See you see you ครับ